สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐนะคะ วันนี้มีความสามัคคีเป็นพิเศษค่ะ เพราะว่ามีข่าวฮอตมาบอกนะคะ
ค่ะ
เจอเจอกับเรือนขวัญคุณวงแล้วก็เชอรี่รัตนไพฑูรย์ค่ะ
ใช่แล้วค่ะมาที่ประเด็นแรกค่ะแม่ม้าเปิดเอาไว้เรียบร้อยแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้กูรูมาเองเลยนะคะสำหรับน้องสาวคนสนิทของพี่ม้าอรนภาอย่างคุณชมพู่ท้องแล้วจ้าเอาไปติดตามข่าวนี้กันค่ะ
ค่ะ <laughs>
ครับ
ก็คือว่าตอนนี้เนี่ยเออนางจะต้องแบบว่ารักษาตัวให้แบบว่าอยู่ในที่ที่แบบว่าทนุถนอมที่สุด
อันนี้ชัวร์แล้วนะ
แน่นอนห้ามการเคลื่อนไหวมากมายต่างๆนานาเข้าใจไหม
อืม
มีภาวะตั้งครรภ์ยากเหรอคะ
ก็คือ
หลุดง่าย
เออมันมันเคยแท้งไปแล้วครั้งนึง
อ๋อ ใช่นั่นแหละ
แต่ครั้งนี้เนี่ยก็จะต้องแบบว่านอนติดเตียงกันเลยทีเดียว
อืม
อืม
นึกออกไหมเออจะปัสสาวะนี่แทบจะต้องอุ้มไปเลยเออประมาณนั้น
ตอนโอปอไหมอ่ะ อ๋อ
อืม
คือแบบว่าทุกอย่างเนี่ยก็
ในช่วงในช่วงนี้
ในช่วงนี้ต้องรอให้แบบว่าการฟักตัวจนแบบว่ามั่นใจแน่ใจเพื่อความแข็งแรงก่อนก็น่าจะประมาณ
กี่เดือนละ
สาม
เริ่มฟักกันสอง
สองเดือนสามสรุปท้องแล้วใช่ไหม
อะไร ท้องสิ
ท้องนะ
เออ
โอเค
ไม่ต้องเป็นห่วงนะ
แล้วเขาเลือกเป็นผู้ชายผู้หญิง
ยังค่ะ
ผู้ชายก็อยากได้ผู้ชาย
อยากเป็นผู้ชายใช่ไหม
อยากได้ผู้ชาย
อืม
คนแรกอ่ะของตระกูลคนจีนก็ต้องผู้ชายสิ
อืม
นี่แหละค่ะคอนเฟิร์มกันไปกลางรายการข่าวใส่คำเมื่อข่าวใส่ไข่เมื่อค่ำวานนี้นะคะนางเอกสาวแฟชั่นนิสต้าชมพู่อารยาป่องแล้วสองเดือนทันทีที่ไทยรัฐเผยแพร่ข่าวน่ายินดีของคุณแม่คนสวยนี่ออกไปโอ้โหแน่นอนคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
feedback จากแฟนคลับก็ถล่มทลายค่ะเข้าไปแสดงความยินดีกับสาวชมพู่กันสนั่น ไอ จี เลยทีเดียวนะคะหลายคนคอมเมนต์บอกว่าขอให้ได้ลูกชายสมใจนะคะพี่ชมพู่แล้วก็นะคะในที่สุดนางเอกแถวหน้าของวานคนนี้ก็ได้มีทายาทสมใจแล้วและเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาในเพจของอารยาเอฮาเกตนะคะก็มีการแชร์ภาพคุณชมพู่เนี่ยนอนอยู่บนเตียงโรงพยาบาลนะคะแล้วก็เนี่ยหมอนเนี่ยบล็อกซ้ายบล็อกขวาเลยทีเดียว
ค่ะคุณ อืม ค่ะ
แล้วก็สามีเขา
สามีดูแลใกล้ชิดค่ะ
อยู่ข้างด้วยอันนี้ต้องประคบประหงมเป็นพิเศษอย่างที่คุณม้าบอกว่าคราวนี้จะไม่ปล่อยให้ห่างข้างกายเลยนะจะอยู่ตัวติดกันเลยอ่ะ
อืม ใช่คุณถึง ถึงขนาดที่ว่าปัสสาวะเนี่ยก็ต้องประคองอุ้มกันไปเลยต้องดูแลดีๆนะคะเพราะช่วงนี้ตัวอ่อนยังบอบบางอยู่มากๆเลยคุณ
อ่า ค่ะ
แต่ว่าดูในรายการสามแซ่บเมื่อกี้ดูเห็นนะคะตัวอย่างนิดนึงคุณ
ค่ะ
คุณชมพู่เนี่ยก็พูดเชิงในๆแล้วแหละครับแม่ๆก็พูดกันนะคะว่านู่นนี่นี่นั่นคุณผู้ชมพู่บอกว่าฉันน่ะจองโรงเรียนไว้ให้ลูกสาวแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยแต่ยังตัดสินใจไม่ได้นะคะว่าเธอจะผ่าคลอดหรือว่าคลอดโดยธรรมชาตินั่นเองค่ะคุณ
อืม ค่ะ ลูกเนี่ยยังอยู่ในท้องยังไม่รู้เพศนะคุณจองโรงเรียนให้เรียบร้อยแล้วอ่ะขอให้
จ้า <laughs> ค่ะ
แข็งแรงทั้งคุณแม่แล้วก็คุณลูกด้วยนะคะยินดีด้วยค่ะ
ค่ะคุณขาจ้า